ที่จังหวัดลำปางครับไปดูเรื่องของการพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้มีการปราบขบวนการมอดไม้ในพื้นที่นะครับโดยที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขตพื้นที่จังหวัดลำปางได้ร่วมกันสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน บุกตรวจยึดไม้หวงห้ามกลางป่าสงวน ในเขตอำเภอแม่เมาะ ขณะที่เตรียมส่งขายตลาดมืดครับ โดยปฏิบัติการครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทจังหวัดลำปาง สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ตาและป่าแม่ไม้ ใกล้กับลำห้วยแม่ชิตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ภายหลังได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มมอดไม้ลักลอบตัดไม้หวงห้ามและเตรียมทำการชักลากออกจากเขตพื้นที่ป่า
เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังเข้าไปยังพื้นที่นะคะ ก็พบตอไม้แล้วก็ไม้ท่อนโดยทั้งหมดเป็นไม้มีค่าหวงห้าม ประกอบด้วยไม้สักแปรรูป 10 แผ่น ไม้สักท่อน 4 ท่อนค่ะ ไม้ประดู่ท่อน 5 ท่อน มูลค่าความเสียหายกว่า 120,000 บาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดไม้ของกลางทั้งหมดนำไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าแม่เมาะนะคะ และแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายกระทงนะคะ อย่างเช่นทำไม้หรือกระทำด้วยประการใดๆ แก่ไม้หวงห้ามในป่า โดยไม่ได้รับอนุญาต มีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยค่าภาคหลวง หรือรอยตรารัฐบาล ขายโดยไม่ได้รับอนุญาต แปรรูปไม้ในเขตควบคุม การแปรรูปไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต และทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ